พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่เก้ากรกฎาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณอทุล ปรากาส อาคริสตี คุสราตอินเดียในหัวข้อเรื่องช่วยเหลือผู้อื่น และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่สิบ แล้วพระมหากษัตริย์จะตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไร ก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย คุณอทุล ปรากาส อาคริสตีเป็นพยานว่า
ผมเดินทาง ยี่สิบ กิโลเมตร โดยรถประจำทางไปยังที่ทำงานของผมทุกสัปดาห์ วันหนึ่งในฤดูร้อน บนรถบัส ผมนั่งถัดจากคู่สามีภรรยาที่เดินทางกับลูกชายตัวน้อยของพวกเขา พวกเขามีแต่ขวดเปล่าติดตัว เด็กน้อยหิวน้ำและเริ่มร้องไห้ ผมเลยหยิบขวดน้ำของผมให้กับพ่อของเด็กน้อยทันที หลังจากเด็กน้อยได้ดื่มน้ำ ก็หยุดร้องไห้ วันรุ่งขึ้นผมไปที่ธนาคาร เพื่อนำเช็คเงินเดือนไปขึ้นเพื่อนำมาใช้ แต่มีการสไตร์หยุดงานของพนักงาน ทำให้ผมไม่สามารถขึ้นเงินได้ ผมมีเงินติดตัวนิดหน่อยเท่านั้น สามารถใช้กินอาหารกลางวันได้ แต่ไม่สามารถใช้พอสำหรับมื้อเย็น ในเย็นวันนั้น ผมได้ไปกินข้าวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แต่เมื่อไปที่เคาน์เตอร์เพื่อจ่ายเงิน แคชเชียร์บอกผมว่ามีคนจ่ายค่าอาหารให้ผมแล้ว มันเป็นการอัศจรรย์สำหรับผม ผมไม่ต้องไปขอยืมเงินใคร เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นในยามขัดสน พระผู้เป็นเจ้าจะทรงจัดเตรียมให้กับเราเช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ เพราะพระเจ้าทรงห่วงใยข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงสามารถดูแลผู้อื่นได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ประสบปัญหาทางการเงิน ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานหัวใจอันเปี่ยมด้วยความรักแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ติดต่อในวันนี้ ข้าพระองค์ทูลขอสิ่งนี้ตามคำอธิษฐานที่พระเยซูทรงสอนว่า ข้าแต่พระบิดา ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขออย่าทรงนำข้าพระองค์เข้ามาในการทดลอง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ